มั่งเห็นหน้ามั่งถ่ายเต็มตัวมั่งก็ได้ถ่าย ครับ สวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ วันนี้นะครับกับกล่องสุ่มเสื้อผ้าอุ๊บวิริยะนะครับ ราคากล่องละ500นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้ทำการแพ็คกันแล้วที่บ้านเกาหลีสินค้าราคาปลีกส่งที่ Happy Land Center น้องอ้อยช่วยถ่ายช่วยแพ็คอย่างดี เย็นนี้เดี๋ยวจะส่งเลยนะครับ ขอให้ ผู้ ใจดีที่อุปการะที่สั่งซื้อมานะครับ รอกันหน่อยนะครับเนี่ยแพ็คกับมือและที่สำคัญนะฮะทุกกล่องจะมีนอกจากเสื้อผ้า 7-8 ตัวแล้วก็จะมีของพิเศษที่พี่อุ๊บมอบให้ราคาตั้งแต่ 300 400 500 800 900 1,000 2,000 ก็มีนะครับ เดี๋ยวใครจะได้อะไรมีน้ำหอมไอ้นี่ด้วยVictoria's Secret มี สร้อยทองเค มีเสื้อช่อง 3 มีของดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ กับกล่องสุ่มพี่อุ๊บวิริยะเสื้อผ้านะฮะซึ่งยังสามารถสั่งกันมาได้นะครับ เพราะว่าเราอั้นไว้ที่100กล่องแต่ตอนนี้ต้องเพิ่มแล้วเพราะว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าพี่อุ๊บมีเสื้อผ้าเป็นพันๆตัวนะครับเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ถ่ายหนังถ่ายละคร ออกทีวีงานอีเวนต์ต่างๆ บางตัวไม่ได้ใส่ก็มีนะครับ ก็สุ่มๆใส่ก็กล่องหนึ่ง7-8 ตัว 9 ตัว แล้วก็จะมีของพิเศษเรียกว่าบางคนเท่ากับเกินคุ้มเลย เพราะว่า กาแฟงาดำ350 แล้วคอลลาเจนบางกล่อง 890 เท่ากับได้ของฟรีเลยครับลุ้นกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดติดใจสั่งกันมาอีกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับโอ้เหนื่อยมากแต่มีความสุขตอนนี้ชีวิตมีคุณค่ามาก ก็จะพยายามส่งให้ทันก่อนปีใหม่นะฮะลุ้นระทึกก็อย่าลืมนะครับ รีวิวถ่ายคลิปส่งให้พี่ดูได้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมีการไลฟ์สดที่ช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ ก็บอก FC แฟนคลับทุกคนนะครับมีคุณกัญญา LA มาดามหน่อยที่สวีเดนนะครับ สั่งมาเยอะมากนะครับ คุณกัญญา LA สั่งมา 8 กล่องนะฮะโอ้โหแต่ละคนบางคนสั่งมา 5 กล่อง 6 กล่อง 7 กล่อง บางคนสั่งมา 20 กล่อง ให้ตัวเองกล่องหนึ่งอีก 19 กล่อง แจกเป็นของขวัญปีใหม่ สุดคุ้มค่ารับรองเสื้อผ้าสวยๆ และมีของเซอร์ไพรส์พิเศษ อย่าลืมนะครับ กับ กล่องสุ่มเสื้อผ้าอุ๊บวิริยะนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งนี่นะแพ็คกับมือเลยเห็นไหมนะสวยกล่องหนึ่งก็ประมาณ 4-5 โลได้ ห้ามเกิน 7 โลนะฮะ ก็จะรีบจัดส่งให้อย่างเร็วที่สุดรอกันนะครับ และติดตามช่องทาง อุ๊บวิริยะ Channel หรือ Facebook วิริยะพงษ์อาหารนะฮะก็จะอัปเดตตลอดเวลานะครับ วันนี้เดี๋ยวส่งนะฮะจะเย็นๆก็จะไปส่งกันนี่เยอะแยะไปหมดเลยนี่ครับ เตรียมรับใครจะเป็นผู้โชคดีลุ้นกันได้นะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนไม่เป็นไรนะเสื้อผ้า free size เพราะว่าบางทีพี่อุ้มไม่มีเวลาที่มาคัดเลือกด้วยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กลับกระดิ่งกลับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel กับกล่องสุ่มเสื้อผ้าอุ๊บวิริยะนะฮะราคากล่องละ 500 บาทนำเงินรายได้นะฮะไปเลี้ยงน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะรีบไปส่งแล้วนะครับ สวัสดี Merry Christmas นะครับ สวัสดีครับโอเคอย่าลืมติดตามกันนะครับ นี่เห็นไหมเต็มแล้ว นี่จุ๊บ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 เฮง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 599565560550 6996 2882 2332 อายุคุณชัย23 เกิดวันที่ 28 นะครับ อย่าลืมนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับเอ๊ะเต้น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 โอเคครับสวัสดีครับเจอกันครับโอ้ยหมดแรงค่ะ